สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนิดนึงนอกบ้านค่ะ เดี๋ยวไปคุยกันในบ้าน ผักป่าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ อันนี้เป็นผักชีล้อมก็ขึ้นแล้วค่ะ ถ้าถูกฝนก็จะงามกว่านี้ค่ะ อันนี้เพิ่งเริ่มนะคะ อันนี้เป็นสาระแหน่สาระแหน่ อันนี้ก็เป็นเราปลูกเอาไว้พอหิมะละลายก็โผล่ค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเปรี้ยวนั่นเองค่ะ แต่พวกผักชีล้อมนี่นะคะ ขึ้นโอ้โหเยอะแยะไปหมด มันเป็นไหลนะคะ แล้วทีนี้มันก็มาถมแปลงผักของยายสน อันนี้ก็เป็นต้นเปรี้ยวก็กำลังจะโผล่ขึ้นมา พวกผักชีล้อมเนี่ยค่ะ ใบใหญ่ๆนี่ถม ผักทุกอย่างขึ้นมาผักชีล้อมถมหมด พวกผักป่าก็เริ่มขึ้นหลายๆอย่างนะคะ แล้วทีนี้ยายสนจะกินยายสนจะดูหนังสือก่อนเด้อค่ะ พวกผักพวกนี้ เดี๋ยวไปคุยกันในบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ มาได้จากกินส้มตำเด้อวันนี้ เมื่อวานไป ไปเมืองกับน้องนุชมา ได้มะละกอมาลูกนึง มะละกอนี่เขาเรียกพันธุ์อะไรที่บ้านเรานะ พันธุ์ฮอลแลนด์หรือเปล่านี่แหละ ถ้าพันถ้าไอ้พันธุ์ลูกยาวๆอันนั้นน่ะ โอ้โห กิโลตั้งเกือบยี่สิบยูโรอันนั้นน่ะ อันนี้กิโลละแปดยูโร ลูกนี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไม่ ไม่ไปคิดมันหรอกจะกินเนาะพี่น้องเซ็ตเลยเยสวน <laughs> เดี๋ยวพักป่าของงอกเนาะพี่น้องเนาะ กำลังกำลังตะปุตะปิตะมุตะมิอยู่ พูดถึงผักป่าเด้อจ้ะเด้อ ผักอะไรอร่อยที่สุดที่ว่ากินมา มีผักชีล้อมนะอร่อยอร่อยพี่น้อง ผักบุ้งฝรั่งก็ยังไม่ร้องเห็นป่าแล้วจ้ะเห็นสองป่าสามป่าแล้ว นู่นแหละค่ะอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์นู่นแหละพวกผักบุ้งถึงจะขึ้น ก็อาทิตย์กว่าๆก็พวกผักชีล้อมก็กำลังโผล่ ถ้ามีแดดก็จะขึ้นเร็วก็จะได้กินเร็ว อยู่ดีเด้อพี่น้องเอ้ยมีเงินก็ไม่ได้กินดอก บางที บางทีมีเงินแท้ๆก็ยังไม่ไม่ได้กินเพราะว่าอะไรบางทีแพงมากก็ไม่กล้าเนาะพี่น้องเนาะเอาอย่าว่าขี้เหนียวเด้อ มันก็เหนียวจริงๆพี่น้องมันอยู่บ้านเรานั่นแหละค่ะ อยู่บ้านเราบอกอยู่เมืองอยู่เมืองนอกนะอยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียนพอไปแล้วมันแพงก็ไม่กล้าซื้อกินคือเก่าพี่น้องกินแค่หายหิวเอาจริงๆหรอกนะอันนี้ไม่พูดอันนี้พูดจริงๆเด้อ ไม่ได้พูดว่าออมตัวเองเด้อ จริงๆยายสนไปไทยนั่นน่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถังไปเนาะค่ะเนาะมีเงินแค่พอใช้พอจ่ายอย่างกันนี่นะเราจะไปกินตามใจปากจะไปกินสุรุ่ยสุร่ายก็ไม่ได้จ้ะไปว่าไกลกินเล็ตตาสับ รากกับปัปปยามาเตเกสลัดยา มุ Turista salaattia. Raaka papaja. Erastali tekevää tähän. บอกเขาจะนิดว่าทำอะไรพี่น้อง นี่แหละค่ะแล้วก็กิน จะว่าโอ้ยกลับไทยอยากกินนู่นกินนี่ก็ไม่ได้กินตามใจดอกพี่น้อง บางทีพวกพี่ๆเขาซื้อให้กินด้วยซ้ำไปเอ้าจริงๆเด้อบอกจริงๆ แม่คนตกงานเนาะพี่น้องนะ สำหรับยายสนอะตกงานได้เดือนก็หมื่นกว่าบาทเงินไทยหมื่นกว่าบาทเงินไทยอยู่นี่เราก็ซื้ออยู่ซื้อกินมันก็จะหมดแล้ว มันก็จะหมดแล้วแล้วทีนี้ กลับบ้านล่ะ เก็บผลไม้ได้ก็ซื้อตั๋ว อืมไปก็ใช้นู่นใช้นี่ จะไปกินสุรุ่ยสุร่ายก็ไม่ได้ อันนี้พูดจริง ๆ เด้อ ยายสนไม่ใช่ว่าอุ้ยเป็นเมียฝรั่งจะได้เฟ้อฟ้าดอก ถ้าปีไหนผัวไปนำได้อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> สองรอบแล้วสามีไม่ได้ไปด้วย อันนั้นจริง ๆ มีเงินไปเราก็ไปใช้นู่นใช้นี่เราก็ยอมมันก็หมดแล้วค่ะ อืม แต่ว่าปีไหนที่คุณตาไปด้วยนะ <laughs> คุณตาซื้อให้กินพี่น้อง ตัวเองไม่มีไปก็คุณตาก็ยังซื้อให้กินอยู่ไปไหนมาไหนก็ได้ไปไหนมาไหนได้เติมน้ำมันรถน้ำมันเรือเอาจริงๆหรอกนะ อันนี้พูดเรื่องจริงไม่ใช่ว่า เราจะมาพูดว่าเออยายแกถ่อมตัวนี่หรือว่าอะไรยังไง อันนี้เรื่องจริงของจริงเด้อค่ะเรื่องจริงของจริงมาเล่าสู่กันฟัง ถึงว่ายายสนจะมีสามีฝรั่งมีแฟนฝรั่งเราไปไทย ไม่ใช่ว่าเราจะเอาเงินไปใช้แบบฟุ่มเฟือยกินหรูกินหราอะไรอย่างกันนั้นก็ไม่มีเด้อค่ะเด้อยายสนไม่ได้ไปกินแบบนั้นกินผักน้ำพริกพี่น้องเอ้ยทำไมถึงบอกว่ากินผักน้ำพริกมันชอบด้วยนั่นแหละ แต่ทีนี้อย่างเนื้อย่างเกาหลีอะไรพวกนี้ลูกๆเขาก็ซื้อมาให้กินอยู่แต่ว่าในความที่ว่าวัยของเราอายุของเรา ก็เหมือนสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะเวลาเรากินเนื้อย่างเกาหลีเห็นพวกพี่ๆเขานั่งดูลูกกิน เออ เขาจะของเราพี่น้อง พี่น้องเป็นเหมือนกับยายสนไหมอันนี้ก็เข้าตัวเองแล้วกินรสชาติมันไม่เหมือนเดิมหรอกค่ะ มันไม่เหมือนตอนที่ว่าเราวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะก็อยากจะกินข้าวกับน้ำพริกอะไรอย่างกันนี้มันก็มันตามวัยของมันเองค่ะ เพราะว่าอย่างวัยรุ่นยังเมื่อก่อนเหมือนกันยายสนนี่เนื้อย่างเกาหลีนี่ก็กินโอ้โหกินจริง ๆ เหมือนกันเดี๋ยวนี้ก็นั่งดูลูกเหมือนกันเวลาไปก็นั่งดูลูก แล้วทีนี้ก็นานๆเราไปทีรสชาติอาหารมันก็เปลี่ยนเด้อกันเด้อทุเรียนเด้อพี่น้องเอ้ยถามว่ากินไหมกินแค่หายหิวแค่นั้นแหละค่ะ บอกว่าโอ้ยอยู่ที่นี่อยากกินทุเรียนอยากกินทุเรียนกลับไปจะกิน มันแพงก็ไม่กล้าซื้อกินดอกพี่น้อง ไปลงเครื่อง บอกตรงๆเด้อพี่ชายยายสนอยู่อำเภอเสิงสางพี่สาวพี่สะใภ้ พี่สะใภ้สามเจ็ดลูกสามพันบาท พี่สะใภ้ซื้อมาไว้ให้กิน อืม ซื้อมาไว้ให้กินเลยเจ็ดลูกสามพันบาทนั่นแหละยายสนไปปีนั้น พี่สะใภ้ยายสนใจดีมากเขาซื้อ จกกระเป๋าซื้อมาสามพันบาทอยากให้น้องกินอืมไปผ่ากินเลยอืมไข่มดแดงอะไรอย่างกันนี่แกงผักหวานแพงๆหม้อใหญ่ๆหม้อนึงน่ะตกไปสามสี่ร้อยตกไปสามสี่ร้อยแกก็แกงให้กินเวลาเราไปเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ยเมียฝรั่งสมบัติอะไรมีแต่เขาเมียฝรั่งไปไทยที่ซื้อแจกน้องแจกน้องกินแต่ที่ไหนได้แจกพี่กินที่ไหนได้เวลายายสนไปมีแต่พวกพี่มีแต่พวกพี่ๆเขาซื้อให้กินพวกหลานซื้อให้กินพวกลูกซื้อให้กินจริงๆหรอกเด้ออันนี้ไม่ใช่ว่าถ่อมตัวเองเด้อเคยเห็นแต่มีครอบครัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะคนรู้จักคนสนิทนี่แหละค่ะ น้องสาวเขาไปอยู่อีกประเทศหนึ่งน้องสาวเขาไปอยู่อีกประเทศหนึ่งไม่ใช่ฟินแลนด์ก็ถามข่าวกันว่ามาไหมเขาบอกว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องอยากให้มาดอกเหมือนบ้านเองพี่น้องสงกรานต์ที่โอสงกรานต์ไม่ต้องมาดอกเด้อเหมือนเขาทำคลิปตลกตลกกันเลยล่ะค่ะสงกรานต์ไม่ต้องมาทำไมไม่ต้องมาป่าขากลับ ขากลับไหนจะเอาข้าวไปกินไหนจะให้ส่งค่าค่ารถอีกก็เหมือนกันพี่น้องจ๋านั่นแหละเขาบอกว่าน้องสาวเขาไม่มาไม่เป็นไรไม่ต้องให้มาดอกมาเมื่อไรได้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้กลับทุกทีนี่ก็เกือบเหมือนกันละพี่น้องเอ้ยดีว่าซื้อตั๋วไปกลับเนาะแต่ว่าไม่ซื้อตั๋วไปกลับนะป้าพี่น้องได้ส่งค่าตั๋วเครื่องบินคือกันแหละอันนี้เล่าสู่กันฟังเด้อพี่ๆน้องๆจ๋าในชีวิตในต่างแดนชีวิตเมียฝรั่งของจริงเรื่องจริงเล่าสู่กันฟังไม่ใช่ว่าเมียฝรั่งรวยทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ยถามว่าพ่อมีอยู่มีกินไหมก็พอมีอยู่มีกินไปหาลูกๆก็ให้กินอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่าเราไม่มีเงินที่ว่าไปจ่ายเฟ้อฟ้าเราจะไปนู่นไปนี่ได้เหมือนเหมือนหลายๆคนเขาไม่ได้ว่าใครเด้อเหมือนหลายๆคนเขานะคะพี่ๆน้องๆจ๋าก็อยู่เขียมโจนคือกันนั่นแหละอืออันนี้ก็ส่งข่าวให้กันฟังเด้อว่าเป็นเมียฝรั่งขี้นกโอเคเด้อค่ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนด้วยนะคะกราบขอบพระคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอ้ยปากไก่กินเลย